เฉลยแล้ว ความจริงทำไมเจมส์โฟมเลือกฉลองสมรสในวันเด็ก พร้อมแล้วเริ่มต้นชีวิตคู่หนุ่มเจมส์จิรายุ เข้าพิธีแต่งงาน กับแฟนสาวโฟมเบญจมาศเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 67 ที่ผ่านมา ซึ่งในวันนั้นความพิเศษคือภาพโฟมตั้งใจติดล็อกเก็ตที่มีรูปของคุณแม่กับโฟมไว้ที่ชุดเจ้าสาว เพราะอยากให้คุณแม่ได้ร่วมอยู่ในวันแห่งความสุขนั่นเอง ทั้งคู่มีงานฉลองมงคลสมรสจัดขึ้นในวันที่ 11 มกราคมที่ต่างจังหวัด ซึ่งความเป็นจริงเจ้าสาวอยากจะจัดงานก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำ เพื่อให้ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ของเธอ โดยสาวโฟมได้โพสต์เอาไว้ใน IG ของเธอ แม่จริงๆโฟมอยากจัดงานวันที่ 9 มกราคม เพราะเป็นวันเกิดแม่แต่โฟมจัดต่างจังหวัดเลยต้องติดวันหยุดให้เพื่อนๆที่มา วันที่ 11 มกราคมก็วันงานแล้ว แม่มาอวยพรโฟมด้วยนะคะ คิดถึงแม่มากๆ รักแม่สุดหัวใจเลย